วันนี้หกโมงกว่า ไม่เห็นมีหิมะตกเลย เราไปอาบน้ำกันเถอะ ฮัลโหล แต่งตัวเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรากำลังจะไปกิน
ข้าว
ข้าวที่โรงแรม ข้าวเช้าของโรงแรมนะจ๊ะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปสวนสัตว์ โยโกโก้ นมฮอกไกโด อืม รสชาติแบบ จืดๆ อืม อืมอร่อยอะ รีวิวนัตโตะ เจเด เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม จ้ายืดยืดยืดให้อันนี้มา
ปลาอะไรก็ไม่รู้นะเนี่ย
โอ้คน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 
ขนาดนั้นเลยเหรอ เร็วๆอะไรเนี่ยเพื่อน
คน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 
เออไทยบ่เป็นนะ
อ่ะเสร็จแล้ว นี่เคยชิมอยู่ที่กรุงเทพแบบไม่ไม่โอเคก็เลย ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวดู react แม่ดีกว่า
ปลานี่แหละ จังสิก็ว่าแซ่บ มันเน่าจริง
แม่บอกไม่โอเคนะครับ นกอะไรอ่ะ ฮอกไกโดแฟรี่ ชีสเค้ก โอ้ยน่ารักว่ะ น่ารัก อ๋อ นี่เหรอนกฮูกฮอกไกโด บรรยากาศในโรงแรมนะครับ
เราจะไปขี่อะไรนะ
snowmobile
snowmobile กัน ตอนนี้ต้องไปดูเพนกวินก่อนนะ
ไม่ใช่
เมื่อวานเธอดูดูเลยนะ
อะ
แพนด้า
<laughs> ดูแพนด้าที่ญี่ปุ่น <laughs> ฮัลโหล ตอนนี้เราก็อยู่ข้างนอก เออ ลืมบอกไปว่าเรามากับทัวร์เนาะ มาสามคน ดิฉันแล้วก็แม่แล้วก็พี่สาว ที่พี่อ้วนไม่ได้มานะ ทำอะไรลำบากมากเลย ไม่มีผู้ชายอ่ะ <laughs> เดี๋ยวเราจะไปไหนแม่
ไปสวนสัตว์ ไปสวนสัตว์แล้วเราก็ไปขี่สเก็ตอะไรสเก็ต
snowmobile เดี๋ยวเราจะไปขี่ snowmobile กัน แม่ขับไหม
ขำขำไม่เป็น
วันนี้แม่จะรับหน้าที่ถือกล้องให้ แล้วเราจะขับ snowmobile กัน โอ้ตื่นเต้นนะตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นไหม ไปเดี๋ยวเราไปเจอกันที่สวนสัตว์ บ๊ายบาย
ขณะนี้ตอนนี้เรากำลังจะไปที่สวนสัตว์ แต่เราเข้ามาแล้วนะคะกำลังเดินอยู่ในสวนสัตว์ จะไปดูนกเพนกวินเดินขบวนพาเหรด
ไม่เขาไม่เดินเขาบอกว่ามันไม่เดิน
วันวันนี้ไม่เดินเหรอ
เออหิมะมันไม่ฟู
โอ้แล้วเราจะไปดูอะไร ไปดูหมีเหรอ
ไปดูนั่นแหละ ไปดูเขาว่ายน้ำ
เหรอ ไปดูหมีแล้วมีมีอะไรหมูเด้งหมูเด้งไหม
พูดเองอยู่ประเทศไทย
หมูเด้งอยู่ มาอยู่ประเทศนี้ตายพอดีเลยนะ
เห็นไหมหิมะเนี่ยมันไม่ฟูเขาเดินไม่ได้นะ นี่น้องไหน ดุกดิกดุกดิก ชอบความต้นไม้อ่ะตัวนี้สวยอ่ะ เฮ้ย หิมะก็ตกโปรยปลาย เดี๋ยวเสร็จจากนี้เราจะไปหมู่บ้านราเมงแล้วเราก็จะไปกินราเมงกันนะ ร้านนี้เคยได้มิชลิน เราต้องเลือกร้านที่คนญี่ปุ่นเข้า <laughs> เราถึงจะรู้ว่าอร่อยไหม
มิชลินร้านแรกมิชลิน อันนั้นน่ากินอ่ะมีต้มยำด้วย เป็นผู้บ่าวญี่ปุ่น กินไม่หมดได้
นะแม่ลองชิมนะ แม่ลองชิม คนไทยหนึ่งร้อยหนึ่งพันแปดแสนห้าหมื่นคนอยู่ที่นี่
เดี๋ยวแม่ลองชิม มา อืมอร่อยไม่เผ็ด
ปุ่นเค็มอะ เค็มอะ
ฮะ
กินหมดเนี้ยคงแบบเลี่ยนลิ้นเลยอะ จริง
อ๋อคือมีตัวหนังสือ
กินเหมือนญี่ปุ่นนี่กินยังไงคนญี่ปุ่นกินยังไง
มีตัวหนังสือ
ดูนะดูนะ
อ่า big size นะคะ big size big size
มาแม่ ราเมงค่ะราเมง อืม
โอชิเดสกา
มาม่า
กินหมดไหมเนี่ย
มาม่า กินข้าวเสร็จแล้วกับหมู่บ้าน
รถเขาที่มาหาคุณมองเก้าป่ะ
ราเมงนะจ๊ะ
เรียกฝ่าไป
เรากำลังจะไปเซเว่นเดี๋ยวดูดูเซเว่นที่ญี่ปุ่นว่ามันจะมีอะไรบ้าง แล้วใดคือหิมะตกอีกแล้วไปไหนก็มีแต่หิมะ หมายถึงว่าไม่เราไปไหนอะหิมะก็ตก
นั่นแหละเขาบอกว่าเรา อันนั้นคนว่าจะมาถึงเยอะมาถึง
ผู้ชายไม่เอาผ้าพันคอกับถุงมือลงมา เมื่อกี้รสชาติก็ เออ มันก็มิโซะเนาะกินไปกินมามันก็เลี่ยนดี ก็แบบโคตรเยอะอะกินไม่หมดด้วย เดี๋ยวเราไปดูว่าในเซเว่นมีอะไรขายบ้าง อะไร ข้างในไม่หนาวค่ะข้างในไม่หนาว ฉันอยากได้ชานมอุ่น มีน้ำทิพย์ไหมน้ำทิพย์
ทานอย่าง
อันนี้อุ่นหรือเย็นวะ ถั่ว กินอะไร กินอะไร มันมีไหมวะอุ่นๆอ่ะ
都可以吃，但是不行不吃的话，就烧这个都可以吃，我们这边都没办法吃到，因为我
นะ <laughs> มาแล้วลุกไปขี่ snowmobile เรา แม่ กลัวไหม
กลัวอยู่
จับมือ <laughs> แม่ไม่ต้องห่วงนะ หนูขับรถมอเตอร์ไซค์ไม่เป็น
กลัว
ブレーキをかけても急に止まらなくてぶつかることがあるので、気をつけて safety drive。
อุ้ยตื่นเต้นอ่ะ จะไปแล้วนะ จะไปขับรถเลย เก่งจังเลย ไปเลย
เป็นไงแม่ สนุกไหม
เฮ้ยตื่นเต้นตื่นเต้น
หนูต้องทำเป็นยังไง
เออขับก็
ดีไหมดีไหม
ไม่
ปวดมือมันแล้วเนี่ย
เออ รู้สึกเก่งๆ วิวค่ะวิวดูข้างข้างหลังค่ะ ดูคนข้างหลังค่ะ ข้างหลังมาเป็นขบวนเลยค่ะ อ่า เรามีคณะทัวร์เรามี
แล้วจับดีๆจับดีๆ すごいชินชะชินชะชินชะชิน โคตรเท่เลยทุกคนโคตรเท่เลยอ่ะ โคตรเท่เลย เท่ภาษาญี่ปุ่นว่าอะไรแม่
อ่าคาคุย
คักคุย ถ่ายรูปได้เลยเหรอ ถ่ายรูปได้เหรอ เดี๋ยวขออนุญาตไปถ่ายรูปนะ เล่นเอาซาหิวข้าวเลย หิวข้าวเลยอ่ะ
ทั้งสนุกทั้ง ทั้งขา
แม่เอาโทรศัพท์มาดิ แม่ไปนั่งดิเดี๋ยวถ่ายรูปให้ ปะ เสร็จแล้วแล้วก็เดี๋ยวเราไปไหนต่อไม่รู้ เดี๋ยวเย็นนี้เรามี กินบุฟเฟ่ขาปู ไปดูเย็นนี้เลยปะ บาย แล้วตรงนี้เขามีขาย ของที่ระลึกด้วย มีอัลปาก้าด้วยน่ารักมากเลยอัลปาก้า เอาปาก้า ดิ นั่นน่ารัก หนึ่งพันหนึ่งร้อยเยน ประมาณ สองร้อยกว่าบาท ขนอัลปาก้าเอาไว้ทำไมอ่ะ อ๋อนี่ไงที่เขาบอกว่าเป็นน้ำเปล่าแล้วก็มีแค่ มีสาหร่ายแค่นี้
สาหร่าย
สาหร่ายแค่นี้เขาบอกเป็นน้ำเปล่านะ
เขาบอกว่าอะไรนะลด ลดโซเดียม
โซเดียมโอโอเค
ผู้ชายหลบแล้วบอก
ดูรักสุขภาพเนาะแผนกถ่ายรูป ก่อนจะกินต้องถ่ายรูปก่อนนะคะเราคนไทย ปูไม่อั้นนะเนื้อเนื้อไม่อั้นเราเรากินเป็นบุฟเฟ่ต์นะครับ
วันนี้หมดหมดปูกี่ถาด
วันนี้ปูอะไรนะ
ปูอะไรจำไม่ได้อ่ะ ปูอะไร สวย สวย สวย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 บางสวยสวย
ออกเสียงดีๆนะออกเสียงดีๆ
หมดกี่ถาดแล้วลูกสวย หมดไปสามถาด
สามสี่ถาด
อ่ะสามถาด
กินแล้วนะ เขาต้องกินอย่างเงี้ย
เลยอาจจะหลุด น้ำจิ้มอร่อยมาก
มีแต่เธอคนเดียวเปล่าที่กินอย่างนั้น
อร่อยมากค่ะ นี่อะไรนะที่ซัปโปโรซัปโปโรต้องมาที่นี่นะคะร้านอะไรไม่รู้
รีวิวให้คนอีกต่างหาก
พิษอัน
หกใส่เสือซะแน่ล่ะ
มาญี่ปุ่นก็เจอคนไทยนะคะ
ญี่ปุ่นก็เจอคนไทยดีใจมากเลยค่ะ
ไม่ ขอโทษทีค่ะไม่ได้ค่ะ พนักงานเป็นคนไทยนะคะผมเขามาเรียน
ตรงนี้มันมีบอก
ฉันก็อยากมาเรียนบ้างนะ แต่หมดเวลาละ
เดี๋ยวกัดเลย
แบบว่ากินปูจนแบบกินเนื้อน้อยไปเลยอะ เนื้อสี่ถาดหมดหรือยังอะ
ได้แล้วแม่ตุ่มเลย
แต่แต่คือ รวมมีน้ำจิ้ม ซีฟู้ดและ น้ำจิ้มสุกี้ให้เราไม่งั้น ตาย ขอตัวไปกินก่อนนะครับ ปู นี่ก็เป็นรูปปู สวัสดี อันนี้เราก็อยู่โรงแรมกันแล้ว เมื่อกี้เราเข้าโรงแรมมาแล้วมารอบนึงก่อนที่จะไปกินชาบูกันนะ เดี๋ยวรีวิวก่อน เตียง เท่าเดิมเลย อุ้ยตรงนี้ลุก เท่าเดิมเลย เออเหมือนเดิมเป๊ะ ห้องน้ำก็เหมือนเดิมไม่ต้องดู ห้องน้ำเหมือนเดิม ห้องก็ประมาณนี้ แต่ว่านี้มีตู้ กระจก แล้วก็มีตู้เขาให้หมอนด้วย เพิ่มอีกสองใบ แล้วก็เป็นตู้ ตู้เย็นมีเหมือนเดิม เครื่องฟอกอากาศมีเหมือนเดิม แอร์ เป็นฮีเตอร์เหมือนเดิม โคตรร้อน วันนี้เราก็จะ พักผ่อนเลย เพราะว่าเหนื่อยมาก เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อย ไปเดินข้างล่าง โห สุดยอด คนญี่ปุ่น งานดีมาก งานดีเวอร์ วัยรุ่นอะ แต่ส่วนใหญ่เขามาเป็นคู่นะ แบบมาออกเดทอะไรอย่างเงี้ย หรือไม่ก็แบบมาเป็นแก๊งเลยไม่ค่อยเห็นใครเดินคนเดียว เดินคนเดียวน้อยมาก แล้วก็แซมๆด้วยนักท่องเที่ยว ประเทศอื่นๆ เกาหลีก็เยอะ ญี่ปุ่นโอเคเลยแต่งตัวแบบ แต่งตัวแฟชั่นมาก ผู้หญิงก็น่ารัก เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยลงไปดูข้างล่างว่าเป็นยังไง โอเควันนี้ บ๊ายบาย